กลับมาเจอกันกับเพชรซิมนะผมวันนี้ก็ยังเป็นกรณีเดิมนะผมก็คือเราจะมาตามหาเจ้าฮิวเพิ่มเติมนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้งบของผมก็มีทั้งหมด4ล้าน gem นะผมก็คือได้จากการที่เอาเจ้ากล่องประมาณนี้มาขายนะครับ600,000ตามราคาเว็บนะผมแล้วก็มีการไปซื้อนอกมาบ้างนะครับ แล้วก็บางทีก็เอากุญแจมาขายด้วยนะผมดอกละ 60,000 นะผม ซึ่งเราจะคงตามหาเจ้าฮิวที่มีราคาที่เหมาะสมนะผมคือจะไม่แพงไปมากกว่า เว็บไซต์มากเกินไปนะผมแล้วก็อาจจะถูกกว่าเว็บไซต์ก็ได้จะยิ่งดีมากๆนะผมวันนี้ก็มาตามหาซึ่ง รู้สึกว่าเซิร์ฟที่ผมอยู่นี่ก็ ไม่ค่อยจะมีนะครับเดี๋ยวต้องย้ายเซิร์ฟไปก่อนแล้วนะครับโอเคผมมาอีกเซิร์ฟหนึ่งมาเทียบร้อยนะครับก็อย่างที่เห็นครับก็คือยังไม่มีนะครับก็ยังเป็นตัวทำปกติแล้วก็จะเป็นอ๋อนี่ไงมีอยู่ โอ้โหราคา5ล้าน ก็คงจะต้องไปก่อนแล้วนะครับแต่ค่อยเอาตัวที่มีราคาเทียบเท่ากับเพชรของเราดีกว่านะครับตอนนี้มาที่ที่3แล้วนะครับก็ น่าจะมีนี่ครับเริ่มเห็นแล้วว่ามีฮิวนะครับแต่ขอเดินเช็คสักครู่นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างโอเคมาดูนะครับ ก็นี่ครับมีตรงนี้อยู่แต่ก็ 4-5 ล้านเหมือนเดิมครับก็ต้อง ย้ายตามเคยนะครับเฮ้ยเซิร์ฟนี้เหมือนรู้สึกจะมีเยอะนะครับโอเคโผล่มาที่ มาร์เวโจดากอนิกกันนะครับผมแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เป็น golden นะครับแล้วก็มีเจ้า ฮิวแคคูนนะผมไหนดูซิไม่แน่ใจนะครับไม่ได้กดดูชื่อเนาะ ก็ราคาค่อนข้างที่จะแตะได้บ้างนะครับผมแต่ก็เกินราคาตลาดกลางมาเยอะหลายๆตัวนะครับ ก็คือผมจะเน้นตามเว็บไซต์เป็นหลักนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าเกิดยังไงก็ไปเช็คเว็บไซต์กันก่อนซื้อด้วยครับเผื่อหรือที่จริงพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยบางคนก็จะซื้อตาม ความพึงพอใจขายตามความพึงพอใจนะผมกับราคานะครับ แล้วตอนนี้ก็มาอีกเซิร์ฟหนึ่งมาเรียบร้อยนะครับก็อุ้ยตรงนี้มีฮิวเยอะแฮะ ราคาก็แต่ได้อยู่นะครับ Scary Cat เนี่ยผมเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนเนาะ ก็อยู่ที่2.4 ล้านนะครับอันนี้ขาย3ล้านก็ขออนุญาตไม่ซื้อแล้วกันนะครับ ก็ไปต่อด้านนะครับโอ้เจ้าเฮลล็อกที่เป็น golden นะครับเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนแล้วนะครับมา เจ้าเฮลล็อกนะผม2.1 ล้านนะครับครับถ้าเป็น golden 2.3 ล้านโอ้โหนี่แพงไปเยอะเลยครับก็คงจะไม่ซื้อนะครับ ไปเดี๋ยวหาต่อเดี๋ยวนะครับ โอเคเซิร์ฟนี้โอ้เห็นมาแต่ไกลครับว่ามีฮิวนะครับ ตัวแรกคืออะไรเอ่ย เจ้า Leprechaun Cat นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเช็คราคาก่อนเนาะ โอ้โห2.5 ล้านครับอันนี้ขาย3ล้านโอ้โหผมไม่เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น Tech Cat โอ้โหราคาไม่ไหวครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คตัวอื่นต่อนะครับเฮ้ยเจ้าอะไรอ่ะฮิวมาเมโลอากอนี่ครับโอ้โหเป็น golden ด้วยครับราคา4ล้านโอ้โหน่าสนใจต้องเช็คราคาสักหน่อยนะครับก่อนซื้อนะครับ โอ้เจ้าฮิวโอ้โหราคา2.6 ล้านครับ golden 3.2 ล้านโอ้โหแพงไปตั้ง800,000นะครับคงอาจจะต้องไม่ซื้อนะครับต้องไปเรียกตัวอื่นก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับเซิร์ฟนี้โอ้โหร้านแรกโอ้โหน่าสนใจมากครับแต่ละตัวอย่างนี้ต้องดูแล้วครับตัวไหนน่าสนใจกับเราโอ้โหตัวนี้ครับ Neon Cat ครับผมราคา 4 ล้านครับต้องเช็คราคาก่อนเลยครับทีนี้เฮ้ยราคา 6 ล้าน เดี๋ยวหลอกกันไหมเนี่ยเว็บ6 ล้านทีนี้ขาย4 ล้านโอ้โหอย่างนี้ ก็ต้องรออะไรล่ะครับก็ต้องกดซื้อเลยครับอย่างนี้โอ้โหคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับเช็ครอบนึงเพื่อความแน่ใจ <laughs> โอ้โหอย่างนี้ก็ รออะไรครับก็ต้องกดนะครับ ได้กำไรตั้ง2 ล้านนะผม นี่ครับในสุดเราก็ได้เจ้าฮิวมาเพิ่มแล้วผมก็ เหมือนที่บอกครับผมก็คือ พวกนี้อยู่ที่คนความพึงพอใจของแต่ละคนนะผมว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไป ใส่ของกันดีกว่านะครับ นี่ครับใส่ก่อนเลยครับใส่ชามทั้งสองก่อนเลยครับนี่ครับเลิกงามยามดีเนาะใส่ทั้งหมดเลยนี่ครับเลเวลให้มันก็สูงนะครับผมนี่ครับโอ้โหมี4ตัวแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะผมกับคลิปนี้ผมถ้าชอบใจก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดี บ๊ายบายครับ